สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2568
เช้าตรู่เปิดแอร์ขึ้นมา
ดูสถานการณ์เช้านี้ของ set นะครับ ช่วงเช้าๆเลย
เปิดแอร์ขึ้นมาดูเช้าที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ราคา set บวกขึ้นมา 8.53 จุดนะครับ ราคาบวกขึ้นมา 8.53 จุด ราคาทะลุ 1,308.31 จุดนะครับ เป็นวันแรกที่ราคาขึ้นไปชน 1,300 ในที่สุดนะครับ ทะลุขึ้นไปนะครับ ส่วนตลาด MAI นั้นก็บวกอยู่ 0.89 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 256.16 จุดนะครับ นั่นคือ MAI ราคาต่างๆก็ดูเหมือนจะเป็นสีเขียวยกเว้นค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินเยน เขียวหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเก็งกำไรกันต่อนะครับกับ Most Active Volume นะครับ โดย 5 ตัวแรกของวันนี้นั้นยังคงเป็น TTB นะครับที่มี Volume ทะลักเข้ามานะครับเป็นตัวแรกนะครับ โดยเช้านี้บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 1.89 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาซื้อเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ ราคาติดลบไป 2% นะครับ ซื้อ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 3% แต่ว่า 1 วิที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 0.35% นะครับ PE อยู่ที่ 8.73 เท่านะครับ มี yield ที่ 7.08% นะครับ มี EPS ที่ 0.10 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นค่อยๆกระเถิบขึ้นมานะครับ เพราะว่าราคาจริงๆแล้วก็จะต้องลงต่อนะครับ เพราะอะไรครับ ราคาเราก็ดูเดือกจากการขึ้นลงนะครับ จากการขึ้นการลง เพราะนั้นเป้าหมายของเขาก็คือจะต้องยืนสูงกว่าเส้น200วันให้ได้นะครับ ถ้าสามารถยืนสูงกว่าเส้น200วันได้ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับที่เส้น200วันนะครับ ตอนนี้ราคาเส้น200วันก็คืออยู่ที่ 1.89 นะครับ แต่ว่าแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนั้นสูงนะครับ เพื่อเก็งกำไรทำกำไรต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า TTB นี่จะเก็งกำไรได้ต่อไปได้หรือเปล่า ก็ถ้าราคายืนเหนือเส้น200วันได้ ก็ต้องเข้าเก็งกำไรนะก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ ถ้าเกิดไม่สามารถยืนเหนือเส้น200วันได้ ก็ต้องไปรอช้อนซื้อที่ราคาที่กรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ ที่ราคาประมาณสัก 1.85 บาทนะเช้านี้นะครับ volume ออกนะครับ ขนาดออกยังเป็นที่1นะครับในกลุ่มนะครับ มี volume 108.49 million นะครับ MACD sideway ไปทางด้านข้างนะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ RSI อยู่ที่ 45.01 จุดนะครับ ก็ยังถือว่ากำลังจะขึ้นไปที่ 50 นะครับ ถ้าปลอดภัยคือเส้น 50 แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาจะ sideway ออกด้านข้างยังไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิด cut loss ได้ท่านก็ควรจะ cut loss ที่ 1.88 นะครับท่านนักลงทุนครับ แต่ว่าถ้าเกิดอดทนถือต่อไปก็ราคาก็ต้องลุ้นราคากันต่อไปนะครับ มาที่ตัวที่ 2 ก็คือ NEX นะครับ NEX เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาแรง แต่ว่าวันนี้กลับย่อลงไปนะครับ ย่อลงไป 0.03 จุดนะครับ หรือ 0.03 สตางค์นะครับ ราคาลงมาอยู่ที่ 1.19 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ซื้อเมื่อ 3 เดือนก็บวกขึ้นไป 29%นะครับ ซื้อ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 45%ซื้อเมื่อ 1 วีคที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 22%ยังเป็นจังหวะบวกและก็ยังเป็นกำไรนะครับ ฉะนั้นนะครับตัวนี้เราก็ไปดู EPS มีบวกอยู่ 0.03 สตางค์คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเอง ราคาก็ดูเหมือนว่ากราฟก็บอกว่าราคานั้นพุ่งขึ้นไปยืนเหนือเส้นต้านทานนะครับ ฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาต้อง sideway ออกด้านข้าง เกาะ linear regression เอาไว้นะครับ ราคาวันนี้ย่อลงมานะครับ เพราะว่า volume เป็น volume ออกเป็นสีแดงนะครับ มี volume 56.27 million นะครับ ส่วน MACD นั้นยังคง sideway ถึง sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ RSI ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลงที่ 77 เพราะว่าขึ้นมา oversold นั่นเอง ก็เลย sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสจะ sideway ด้านข้างถึง sideway ไปทางด้านล่างนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดจะ cut loss ก็ต้อง cut ตั้งแต่ราคา 1.20 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.19 สำหรับแนวรับล่าสุดนะครับ ก็ต้องอดทนแล้วก็เก็งกำไรต่อไปนะครับสำหรับตัว NEX นะครับ เพราะว่าบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาที่ตัวที่ 3 นะครับ นั่นคือ SDC นะครับ SDC ซึ่งอยู่ๆก็มีแรงพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาด้วยนะครับ โดยนะครับล่าสุดนั้นไม่บวกไม่ลบราคาอยู่ที่ 0.04 สตางค์นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็กับ 1 เดือนกับ 1 week ที่ผ่านมาก็มีกำไรอยู่ 33%นะครับ PE อยู่ที่ 18.57 เท่านะครับ มี EPS ไม่มี EPS นะครับ ก็ไม่มี Fundamental ใดๆ ยกเว้นมี EPS เพียง 18.57 เท่านะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ยังคง sideway ไปด้านข้างและพุ่ง เหมือนมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อดูจากตรงนี้ก็เก็งกำไรได้นะครับ ด้วยการ ซื้อนะครับปัจจุบันนะครับเพื่อ พุ่งกันต่อไปเพราะว่ามี volume เข้ามาราคาย่อมขยับขึ้นไป ตอนนี้ volume อยู่ที่ 40.93 million แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI Sideway ด้านข้างอยู่ที่ 56 ถือว่าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว SDC นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ขยับนิดเดียวก็เป็นเงินเยอะเลยนะครับเพราะว่า 1,000 มันก็จะขึ้นไป 300 นะครับ บวกขึ้นไปนะครับ นี่ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ ส่วนตัวถัดมาตัวที่ 4 ก็คือ BTS นะครับ BTS บวกนี้บวกขึ้นไป 0.02 นะครับ ก็มาจากที่ว่า นะครับมี กำลังกังขากันอยู่ว่า จะต่อนะครับนโยบาย ทั้งสาย 20 บาทหรือ 40 บาทนะครับ ซึ่งทางภูมิใจไทยเคยให้ไว้ว่าจะ ตลอดสาย 40 บาทนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นกันต่อไปนะครับ BTS เลยบวกขึ้นมา 0.02 ราคามาอยู่ที่ 3 บาท 34 สตางค์หรือ 3 บาท 34 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา BTS ก็ลบไป 16% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4%แต่ว่า 1 วีคที่ผ่านมามีโอกาสอันดีบวกขึ้นมา 0.60% นะครับ PE อยู่ที่ 23.54 เท่านะครับ yield ไม่มี มี EPS ติดลบอยู่ 0.01 สตางค์เท่านั้นนะครับ ไปดูจังหวะของ BTS ราคาก็ยังคงค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าสามารถยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ทดสอบแนวต้านเส้น Linear Regression สูงสุดนะครับที่ราคา 3.51 บาทนะครับ แนวรับตัวนี้อยู่ที่ 3.34 สตางค์นะครับ โดยนะครับ volume เป็น volume ออกส่วนใหญ่สีแดงนะครับที่ 35.89 แล้วก็ MACD ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ RSI sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 49 เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสพุ่งขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าจะ cut loss ก็ต้องที่เส้น กึ่งกลางนะครับ ราคาก็ประมาณสัก 3.30 นะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่ามีกำไรต่อไปก็ทนถือแล้วก็ทำกำไรต่อไป ก็จะไปที่ 3.54 สตางค์นั่นเองนะครับ นี่คือ BTS นะครับ มาที่อีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าสนใจนะครับ อย่างที่เราเรียนไว้ตั้งแต่ หลายคลิปที่ผ่านมานู่นของเดือนที่แล้วนะครับ นั่นคือ WHA นะครับ วันนี้ราคาบวกขึ้นไปต่อนะครับ บวกไป 0.04 สตางค์มาอยู่ที่3บาท80 สตางค์ถือว่าบวกขึ้นมาเยอะนะครับ ตัวนี้แอดมินก็ขายไปตั้งแต่3บาท50 กว่าสตางค์นะครับ เพื่อทำกำไรนะครับ แต่ตอนนี้ราคาขึ้นมาที่3บาท80 สตางค์นะครับ เพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 25% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 10% 1 วีที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 3% เห็นไหมครับว่า WHA กำลังส่งผลและทำกำไรนะครับ PE อยู่ที่ 10 11.9.80 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 5.07%นะครับ มี EPS บวกอยู่ 0.20 สตางค์ แล้วก็ มีการปันผลที่ 0.12 สตางค์ นี่คือ WHA นะครับ ยังคงมีกำไรต่อไปนะครับ ราคายังคง sideway up ขึ้นมายืนเหนือ เลือกข้างขาขึ้น ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาค่อยๆกระเถิบขึ้นไป ทีนี้ก็จะค่อยๆใกล้ 4 บาทขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ จะเห็นว่าราคานะครับของเส้น2และวันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 4 บาทนะครับ 4 บาทใกล้ๆ เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ จะไปทดสอบราคา 4 บาทก่อน แล้วก็ถ้าเลย 4 บาทขึ้นไปได้ก็จะไปที่เส้น linear regression ด้านบนนะครับ มีโอกาส sideway ขึ้นไปที่ 4 บาท 50 สตางค์นะครับ ถือว่า กำไรเยอะนะครับสำหรับ WHA นี่แนะนำว่า ท่านนักลงทุนควรพิจารณาดูนะครับกำไรนะครับ เพราะว่ากำไรน่าจะเริ่มเข้ามาในงวดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นผลการดำเนินงาน F45 ด้วยแล้ว ยิ่งจะเป็นการสะสมที่น่าสนใจนะครับ ล่าสุดมี volume เข้านะครับเล็กน้อยนะครับที่ 30.64 million แล้วก็ MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ Sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันกับ RSI นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง 63.24 จุดนะครับ ถือว่ากำลังค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้อีกประมาณสัก น่าจะประมาณสัก 1-2 อาทิตย์นะครับ ราคาจะไปทดสอบ 4 บาท ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปและรอดูกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับกำลังสวยงามนะครับสำหรับ WHA นะครับ เราก็มาเล่าให้ท่านฟัง เพราะฉะนั้นตัวนี้มีขึ้นมีลงนะครับสำหรับ volume แต่ว่าสำคัญเราต้องจับดูว่าตัวไหนนั้นมีโอกาสที่จะพุ่งและทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนเองนะครับ ก็ไปใช้ในการวางกลยุทธ์ทำกำไรเพื่อท่านนักลงทุนนะครับ กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมกดติดตามกันด้วย แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.